เอาละครับคู่มวยที่แฟนมวยทั่วประเทศรอคอยมาถึงแล้วครับคู่เอกในศึกวันทรงชัยครับ ขวัญใจนักเรียนครับแสงมณี ส.เทียนโพ ยอดมวยสองเวที วันนี้ครับเจอกับของหนักของแรงเลยครับ เจอกับธนญชัย ทอแสงเทียนน้อย ต้องบอกว่าเป็นแรมโบ้ยุคนี้แหละครับ แรมโบ้สองพันสิบสี่ตัวจริงครับมุมน้ำเงิน คู่นี้นี่ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ น่าสนใจมากครับเพราะว่าไม่เคยเจอมาก่อน แสงมณีนี่ปล่อยน้ำหนักขึ้นมา นี่ครับก็เป็นบรรดา แฟนมวยขวัญใจนักเรียนแหละครับ โรงเรียนนาคนาวานะครับมาเชียร์แสงมณี มีทุกไฟท์แหละครับ แสงมณีปีนี้อายุสิบเจ็ดครับ ค่าตัว หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถ้วนครับ ส่วนธนญชัยนี่อายุยี่สิบ ค่าตัว แปดหมื่น บาท ก็ถือว่ารูปร่างนี่ใหญ่ขึ้นมา เมื่อปีที่แล้วนี่ยังชกอยู่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปดครับแสงมณี แต่มาปีนี้ก็ขยับเวทขึ้นมาครับ ไฟนี้นี่ชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็ กินชั่งให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบหก ถือว่าเป็นน้ำหนักสบายๆอันนี้พี่ตู่แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ครับหัวหน้าคณะ ส่วนคน ที่ให้น้ำแสงมณีครับ กำลังจะถอดมงคลนี่ก็สารวัตรออสครับ ต้องบอกว่าเป็นพ่อคนที่สองก็ว่าได้ครับคนนี้ พันตำรวจโทสุทธิชัยเทียนโพครับ ไม่มีสารวัตรออสก็ไม่มีแสงมณีเหมือนกัน นี่เป็นอดีต นักมวยไทยชื่อดังเลยครับจอมจุมพิษแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ เอาละครับเดี๋ยวมาดูยกที่สองกันเลยครับ
กรรมการอนันต์เมฆสวรรค์เป็นผู้ห้ามบนเวทีคู่นี้ แสงมณีโอ้ยศอกมาแล้วครับ เด็กกำลังห้าวเอ้าเมาครับธนญชัย
โอ้โหตอนนี้มาเป็นชุดเลยครับพายุศอกของแสงมณีกันกันอยู่ไม่อยู่ครับธนญชัยโอ้โห งัดมาอีก เอายังไงครับโดนขวาเข้าไป
อ้าวทนได้ครับโอ้โห นี่ยังไงครับเนี่ยชูมือยอมหรือเปล่า
พยายามจะดันออกไปแหละครับไม่ให้แสงมณีเข้ามาใกล้
โอ้โหโดนขนาดหนักเลยครับ
โอ้โห เอาเดินเข้ามากัดฟัน เดินเข้ามานี่ สวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับ
โอ้แล้วแตกด้วยครับตอนนี้ธนนชัย เป็นประเภทบู๊อยู่แล้วอ่ะ
หัวจิตหัวใจนี่ไม่ต้องพูดถึงครับธนญชัย เกินร้อยครับ เอาเดินโดนเจาะยางเข้าไป งัดศอกอีกแล้วครับ นี่ครับเอามาบ้างครับธนญชัย ทีคุณผมไม่ว่า ทีผมนี่คุณอย่าร้องนะครับธนญชัยว่าว่าว่าอย่างนั้น เอาละครับเดินโดนศอกขวา
เดินนี่ โดนไม่สนครับ ยิ่งโดนยิ่งเดินโอ้แสงมณีตอนนี้ล่อเป้าเลยครับ แต่ธนญชัยนี่เอาละมีคืนมีคืน
ถอยก็จริงนะครับแสงมณีแต่ถอยแล้วแกมีงัดครับมีงัดศอกมา
โอ้โหมีแข้งซ้ายสวนเลยเหมือนกันครับธนญชัย ไม่กลัวแล้วครับ โดนเป็นโดนครับ โอ้โหโดนเหมือนกัน
เอ้า
โอ้แสงมณีโดนเหมือนกันครับ
เอาละครับธนญชัยเริ่มจะตั้งหลักตั้งตัวได้เหมือนกันงัดมา งัดซ้ายไปครับซ้ายคืน เอาละครับใครจะโดนเต็มๆใครจะโดนจังๆ
โอ้แล้วเลือดธนญชัยไหลออกมาเยอะครับโอ้แสงมณีก็โดนครับ โดนต่อโดนนะใครหนักกว่า
เอาจับได้ ยังไงครับนี่มีศอก แสงมณี ยังครับยัง งัดศอกมาอีกทีหนึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าอาวุธอื่นไม่สนใจเลยครับศอกอย่างเดียว ใครจะโดนก่อนกัน
โอ้โห แบบนี้ครับ ความมันมีแน่ครับเอาแสงมณีถอยมาตั้งหลักก่อน
แกโดนและแกเดินดีจริงๆครับธนญชัย
โอ้ยนี่โดนอีก แสงมณีนี่ไม่ใช่ว่าไม่โดนนะครับ โดนแข้งซ้ายธนญชัยไปอีกเม็ดหนึ่ง โอ้โหเตะขาต่อยหมัดแล้วครับงานนี้ อ้าวล้มลงไป
เอายังเดินอยู่ครับธนญชัย หมดยกที่สองครับ
โอ้โหแฟนมวยนี่ยืนปรบมือให้เลยครับ
โอ้โหยกที่สองนี่ เป็นยกแห่งการแลกศอกของจริง
บวกกับบวกเจอกันครับ โดนต่อโดนแฟนมวยดูแล้วทางด้านธนญชัยดูหนักกว่า ตอนนี้ ให้ทางด้านธนญชัยเป็นต่อ ห้าสาม ครับ โอ้แต่แตกแล้วครับเนี่ย
ทีต่อทีนี่ดูว่า ทนได้นะธนญชัย ต้องดูครับว่าถ้าแสงมณีโดนเข้าไปจะทนได้ไม่ได้ครับ
เป็นประเภทชอบแลก โอ้โห สนุกเลยครับคุณน็อตนี่แค่สองยกนะ มาดูยกสามครับ แสงมณีนี่ขอนแก่นธนนชัยบุรีรัมย์
แดงนี่ค่าตัวแสนสองครับส่วนน้ำเงินนี่แปดหมื่น เอาเดินอยู่ครับแสงมณีก็ตามสไตล์ครับจังหวะฝีมือสวยงาม
แม่ มีโอกาสขึ้นแสนไหมเนี่ยธนนชัยเนี่ย
โอ้ถ้าชกแบบนี้นี่แสนห้ายังน้อยไปเลยครับ เอาแข้งซ้ายสกัดไว้ก่อน เตะต้องเตะให้กลัวนะครับแสงมณี ถ้าธนนชัยไม่กลัวนี่ลำบากโอ้โหมีบวกด้วยครับ
โดนหมัดอีกแล้วครับนี่ครับโอ้โหมาเป็นชุดครับ โอ้โหเป็นสายบู๊ครับธนนชัย
เอา
แสงแสงมณีฝีมือต้องเอามาใช้แล้วครับ โอ้โหนี่วนไปรอบเวทีแล้วธนนชัยนี่ไม่สนนะเดินไล่
มีหมัดยับสกัดธนนชัยนี่ต้องบอกว่า แกโดนและแกยิ่งเดินครับคึกจริงๆ
โอ้โหอ้าวโดนศอกอีกแล้ว แสงมณีคล้องคอ โอ้โห เอาละครับ ขวัญใจนักเรียนตอนนี้ ดูเหนื่อยหน่อยแล้วครับ
ถอยหลังเหนื่อยนะครับ ถอยหลังนี่ไม่ได้ถอยเดียวถอยแล้วออกอาวุธด้วย
เนี่ยต้องออกนะครับ จับได้คืนศอกไม่โดนโอ้ธนนชัยแตก
ตาขวานี่ปิดไปแล้วครับ
อาบเลือดแล้วครับแข้งซ้ายเหมาะเหมาะครับจังหวะนี้
ตอนนี้ธนนชัยต่อให้แสงมณีแล้วครับต่อให้ใช้ตาข้างเดียว อีกข้างนี่ปิดไปแล้วครับ
ที่แสงมณีตัวแดงๆนี่เลือดธนนชัยทั้งนั้นนะครับ
ยกกาสูงขึ้นมาต่อยลำตัว
อ้าว
ไล่ไล่
โอ้แสงมณีถอยออกไปแล้วเตะซ้าย โอ้ถ้าเดิน เดินติดขนาดนี้แสงมณีลำบากครับ แต่ถ้าเล่นฝีมือเล่นวงนอกไอ้แสงมณีชอบ แต่ถ้าเดินติดเดินอัดเนี่ย โอ้ธนนชัยนี่มีลูกหนักขอดูก่อนครับขอดูก่อนว่าได้ไม่ได้โอ้แล้วตาปิดเลยอะ ธนนชัย
ตะเกียงดับไปแล้วครับ
แต่ดับไม่หมดนะครับ
ครับ
ดับไปหูหนึ่ง
เอากรรมการเขาบอกว่า ห่างห่างไกลหัวใจชกต่อได้ครับ เอาเดินไล่ต่อครับธนนชัย แข้งซ้าย แสงมณีมีขวาครับมีหมัดแข้งซ้ายคืนไปเอาโดนหมัดซ้ายครับ
โอ้โหซอยเข่ามาสองเมตร ธนนชัยนี่ เล่นหนักเลยครับ อายุอานามห่างกันสามปีนะครับ ธนนชัยเนี่ยยี่สิบแสงมณีสิบเจ็ด
เอาเจาะยางอีก
เอ้า เมื่อเช้าเขาบอกแล้วว่าอาวุธผู้ใหญ่มักจะหนักกว่าอาวุธเด็ก
ครับ
ใช่ไหม
ต้องมาดู จะสอนเด็กหรือจะ
โดนเด็กสอน
อ่า
<laughs> โอ้แต่ตอนนี้โอ้ศอกมา
เอ้า โอ้โหโดนเข้าไปเต็มๆครับแต่ทนได้ครับ
โอ้แสงมณีนี่วนก่อนครับ โอ้ธนญชัยยิ่งโดนยิ่งเดิน
โอ้โหเอาล่ะครับโดนยางเข้าไปเหมือนไม่ดีครับแสงมณี เอามีหมัดด้วย โอ้โหอาวุธแกนี่หนักทุกลูกจริงๆ
โอ้โห คู่นี้นี่ดูเดือดจริงๆครับหมดยกที่สาม เล่นกันแบบนี้นี่ถูกใจแฟนมวยครับ โอ้สถานการณ์ตอนนี้แสงมณีอาการไม่ดีขยับไปหกช่วงตัวครับ แต่เลือดธนญชัยนี่ออกมาเรื่อยๆเลยครับ
และที่สำคัญนี่ตาขวานี่ปิดไปแล้วด้วย
โอ้ต้องนวดขาแสงมณีนี่นะครับขวัญใจนักเรียนของจริงครับนักเรียน โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ครับมาเชียร์อยู่ นี่คุณออสครับแฟนคลับออส เค โอ
น้องหูกระต่ายก็มานะครับ อยู่ที่บ้านนี่พ่อแม่ไม่รู้ครับ
จริงหรือเปล่าฮะ
<laughs> มารู้ก็วันนี้แหละครับถ้าพ่อแม่ดูรายการอยู่
พ่อแม่เป็นแฟนรายการคู่มันมวยไทยนี่เสร็จนะครับ
เอามาดูยกที่สี่ครับซ้าย ซ้ายกับซ้ายครับแต่ตอนนี้ซ้ายของน้ำเงินนี่ ชักดูดีกว่าแล้วครับ เอาบวกศอกกันเอก
เอาแสงมณีไม่ยอม โอ้ยมีแลกครับคู่นี้มีสิทธิ์ได้ดูเดือดเลยนะครับเนี่ย
นี่ครับศอกซ้ายแสงมณี
เรียกได้ว่าออกอาวุธกันไม่ต้องหายใจหายคอ แข้งกับแข้งศอกกับศอก
เอาเอา บวกเข่าครับ ต่อยลำตัวมีศอกซ้ายด้วยครับธนญชัย
พูดยังไงว่ากรรมการอนันต์เมฆสวรรค์ไม่ต้องเหนื่อยมากยืนดูอย่างเดียวครับไม่ต้องแยกกันครับ
คู่นี้วงในไม่ต้องครับไม่ต้องรัดไม่ต้องล็อกกันให้เสียเวลาบวกกันเลย
โอ้โห นี่ครับถ้าใครดูคู่นี้ไม่ดูเดือดนี่ ผมว่า ต่อมความมันของคุณคงจะอักเสบครับ
ครับและตอนนี้นี่แสงมณีไม่ถอยแล้วด้วยครับ ถอยไม่ได้ครับตกเป็นรองเยอะแล้วครับ ต้องบวกแล้วครับ อ้าว
อ้าว ว่ายังไงโดนเจาะยางอีกแข้งซ้ายโอ้โหแต่พอโดนแล้วธนญชัยไม่ยุบครับ
โดนแล้วแกทนได้ครับ แต่ตาปิดแล้วนะครับดูครับแข้งซ้ายอีกทีหนึ่งคืนซ้ายมาต่อยยังไม่ถึงครับเสียบซ้ายแสงมณี
อือหือธนญชัย มีลูกหนัก ดูครับ โอ้ลูกแข็งแรงนี่ผิดกันเลยครับ โอ้โหต้องบอกว่าแสงมณีไฟนี้ช้ำที่สุดเลยครับ ยอดมวยสองเวทีครับ โดนของหนักเข้าไปโอ้โห
โอ้ เอามีหมัดมีศอก
โอ้สะเทือนครับแสงมณี วันนี้ต้องบอกว่าเป็นไฟที่โดนหนักจริงๆครับ
รุ่นพี่นี่ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มให้รุ่นน้องเลยครับแข้งซ้ายสกัดไว้ก่อนแต่แข้งซ้ายของแสงมณีดูว่าไม่มีกำลังเลยครับธนญชัยแกโดนแล้วไม่สะดุ้งเลย เอาแข้งซ้ายต่อยซ้ายขึ้นไปเสียบซ้ายอีก
โอ้โหโดนไปแล้วหยุดครับ นี่ครับโอ้นานๆทีเห็นแสงมณี มีอาการหมดแรงครับ
อ้าวซ้ายอีกทีครับโอ้โห เตะแบบนี้ไม่หมดก็ไม่รู้ว่าไงแล้วครับ
โอ้แต่ถ้าพูดถึง เรื่องของกระดูก เรื่องของเวทน้ำหนักเนี่ยธนนชัยก็ได้เปรียบนะครับเพราะว่าเขาต่อยเวทใหญ่กว่าแสงมณี
ครับ แสงมณีนี่เพิ่งจะปล่อยขึ้นมานะครับในพิกัดนี้
โอ้โหปล่อยมาเจอของหนักเลยครับ
โอ้โห บทเบียดอยู่ครับ
ก่อนหน้านั้นนี่แพ้ทักษิณเล็กมาสองไฟ โอ้ธนนชัยนี่แพ้สิงห์ทองน้อยมา วันนี้ชนะก็เกิดใครชนะก็ต้องแจ้งเกิดแล้วครับ โอ้โหแสงมณี ช้ำจริงๆครับดูครับเดินแล้วเจ็บขาเลย แต่ที่แน่ๆแฟนมวยถูกใจ เอาแล้วครับที่รักของออสเคโอนี้ดิ้นแล้วครับ
ครับกลับบ้านไปนี่ แม่น่าจะ
น่าจะถามแล้ว
น่าจะถามนะว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
บอกเนี่ยดูรายการกุมารดำแล้วเห็นเนี่ย
อ่าแม่ดูเอวครับ
พลิ้วเหลือเกินนี่น่าจะเป็นคู่ชกคนต่อไปของธนนชัยหรือเปล่า นี่แหละครับโอ้โหขวัญใจนักเรียนวันนี้ช้ำครับ สถานการณ์ตอนนี้ขั้นต่ำมีห้าสิบครับ
จะเจ็บตัวด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งแสงมณีแล้วก็ธนญชัย
แต่ว่าโอ้เท่าที่ผมเคยดูแสงมณีมาไฟนี้นี่เจ็บที่สุดครับ
ครับ คิดหนักเลยครับในการปล่อยน้ำหนักขึ้นมา
เอาไว้เลยครับยกห้ายังมี
ยกสุดท้ายยังเดินอยู่เอาเตะหลุดไป
โอ้โหธนนชัยใจกับหินเหลือเกิน ยกห้ายังเดินนะครับ ทั้งๆที่ตานี่ปิดแล้ว
เดินขู่น้องไว้ก่อนครับ
เพราะว่าถ้าประมาทแสงมณีไม่ได้เหมือนกันครับคุณออส
แสงมณีต้องเดินครับต่อยซ้ายเอ้าเสียหลัก พยายามจะต่อยเขาเลยครับแต่เสียหลัก
นะครับต้องเร่งครับ ขวัญใจนักเรียน โอ้ยศอก นี่ครับเตะขาโอ้วันนี้ ต้นขาขวาของแสงมณีนี่เจ็บแล้วครับ คือพอเจ็บต้นขาการวางขาเตะแล้วมันดูแล้วไม่มั่นคงเท่าไหร่ คือตามธรรมชาติแหละครับพอมีอาการเจ็บแล้วเนี่ยทำให้การออกอาวุธเนี่ยลำบาก
ครับ เอาแข้งซ้าย
น้ำหนักอาวุธมันก็เบาลงไปอ้าวมีโดนหมัด
เดี๋ยวหมองูตายเพราะงูนะครับ <laughs> มวยหมัดตอนนี้เจอมวยฝีมือไล่ต่อยแล้วครับ
อ้าว
คำเป้าเจอไม่เจอแสงมณี
นี่ครับยอมหรือยังครับ
ก็ถือว่าฟอร์มช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยดีครับตั้งแต่แพ้
โอ้โห
สาม เอ แพ้ สาม เอ ที่ภาคใต้มา แล้วก็มาแพ้ทักษิณเล็กอีกสองไฟท์ครับ
ครับไปต่อยกับสามเอที่สงขลานะ
ครับ
ศึกมหาวชิราวุธครับ แพ้มานี่ต้องรอการแจ้งเกิดอย่างเดียวเลยครับแสงมณี
และไฟต์นี้ก็ดูแล้วน่าจะไม่รอดครับ ดูว่ามีโอกาสแพ้สูง
แต่ว่าแฟนคลับเนี่ยก็คอยให้กำลังใจกันได้เหมือนเดิมครับหมัดมวยเกมกีฬาเนี่ย ก็คิดไว้ในใจเสมอว่าวันพระไม่มีหนเดียว
ครับ
นะครับแพ้ได้เราก็ชนะได้ครับอย่าเพิ่งไปท้อไปถอย
โอ้โห ดูหน้าครับ ดูหน้าของธนญชัยครับ ต้องบอกว่าบอบช้ำจริงๆทั้งแตก
โอ้โหคิดถึง คิดถึงพรุ่งนี้เลยคุณน็อต
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรไปถามอาการน้องเลยนะ
ทั้ง อือหือ ดูครับ ไม่เหมือนโดนอาวุธมวยครับ เหมือนโดนไม้หน้าสามครับ ดูครับ ดูครับ เหมือนโดนอาวุธมวยไหมครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้
ยับเลยครับ
นี่คุณน็อตต้องระวังเลยนะฮะ
ทำไมครับ
โดนอาวุธไม้เนี่ยฮะ
อ่า
ช่วงนี้ต้องระวังดีๆเออ
<laughs> โอ้โห ดูครับ แหม
ต้องไปฝึกความแข็งแกร่งกับธนญชัยนะครับ
เจ็บแทน
เอออันนี้เป็นพี่แบงค์วงแคสหรือเปล่า
ทำไมครับ
ขอเจ็บแทน
อ่า
นะสุดท้ายขอเล่นมุกเลยครับ โอ้โหมวยนี่มันมาละห้ายกเลยครับคุณน็อต
ต้องปรบมือให้นักมวยทั้งคู่เลย
มีสิทธิ์ได้ดูเดือดนะ
ครับ
ผู้เนี่ยประจำเวทีราชดำเนินเนี่ยต้องติดตามอยู่เลยว่ามีสิทธิ์จะได้หรือไม่ได้ครับ โอ้ชกกันแบบนี้นี่ แฟนมวยต้องบอกคุ้มครับพูดได้ตรงๆเลยครับ เราต้องชื่นชมโปรโมเตอร์ด้วยครับทรงชัยรัตนสุบรรณ จัดมวยแบบนี้โอ้โหไม่น่าครับ แฟนมวยชาวไทยเนี่ยแฟนคลับเยอะมาก
มีกลุ่มแฟนคลับสาวกวันทรงชัยอยู่แล้วครับ
ครับ
เพราะมวยแกนี่พลิกทุกวัน
นี่ครับสุดท้ายครับเป็นพี่น้องกันครับ อัดกันแทบเป็นแทบตาย โอ้โหแล้วดูผู้ชนะครับ โอ้โห นี่ครับกรรมการอนันต์ชูมือให้กับทางด้านธนญชัยทอแสงเทียนน้อยชนะคะแนนแสงมณีสอเทียนโพไปแบบสุดมันครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับเราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ